นางรักข้าจริงเหรอ ทำไมนางถึงไล่ข้าออกมาโดยที่ไม่ลังเล ความสัมพันธ์ตลอดยี่สิบกว่าปี เหลือเพียงของผ้าแค่นี้น่ะเหรอ
ท่านบอกว่าแม่ท่านให้ท่านมาเหรอ แม่ท่านไม่ได้เฉยชากับท่านนะ <laughs> ดูเสื้อคลุมนี่สิไม่ได้ซื้อมาแน่นอน ลวดลายการทอละเอียดอ่อนนัก เหมือนกับที่เขาว่าทุกเส้นด้ายในมือแม่ทอให้เพื่อลูกน้อย <laughs> แล้วก็นี่อีก หากนางอยากไล่ท่านจริงๆคงไม่กลัวว่าท่านไม่มีเงินไม่กลัวว่าท่านไม่มียาหรอก นี่คือชุ่ยลง ท่านดูสิ แม่ท่านยังดูแลสิ่งนี้ให้ท่าน ท่านยังบอกว่า นางไม่รักท่านอีกเหรอ
ต้องเป็นตอนที่ข้าสลบไป นางดูแลทุกอย่างให้ข้า เออ ฮะ หายไปไหนนะ เป็นไปไม่ได้
อะไรหายไปเหรอ
คัมภีร์ที่พ่อข้ามอบให้
แม่ท่านเอาไปหรือเปล่าล่ะ
เป็นไปไม่ได้ คัมภีร์นี่ข้าท่องได้ทุกอย่าง แต่เก็บไว้เป็นที่ระลึก นางรู้ว่าถึงเอาไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไร หากนางต้องการกลั่นแกล้งข้าก็มีวิธีอื่นไม่จำเป็นต้องเอาคัมภีร์ไป
เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำ
ตอนที่ข้าสลบไป ใครเป็นคนพาข้ามาที่นี่นะ
เอียบไคเป็นคนแบกท่านมา
เอียบใครเหรอ
ท่านสงสัยว่าเขาเอาคัมภีร์ไปเหรอ
ไม่หรอกเขาไม่ทำแบบนี้กับข้าแน่ ข้าแค่คิดว่า ตอนที่ทุกคน กำลังมัววุ่นวาย จะทำตกไว้หรือเปล่า ทุกคนกำลังตกใจ อาจไม่ทันสังเกต
อืม ข้าก็เชื่อว่าเอียบไคไม่ใช่คนเช่นนั้น
แม้ว่าเขาจะเก็บได้ เขาก็คงไม่กล้าเปิด และคงมอบคืนให้กับข้าแน่
ดูสิ ท่านเชื่อใจเขาขนาดนั้น ยังไม่ยอมรับอีกว่าเขาคือสหายของท่าน
ข้าจะไปหาเขา
พี่ใหญ่อย่าเพิ่งโมโหสิเอฟใครหนีไปไม่ไกลหรอกเงาปีศาจของท่านเนี่ย ต้องตามมันได้แน่
ตามเขาได้ แล้วจากนั้นล่ะต้องให้เงาปีศาจโดนเลือดบาดเจ็บอีกเหรอ
ถ้าไม่กำจัดเขาความลับของเราก็จะถูกเปิดเผย
เด็กคนนี้ฝีมือร้ายกาจกว่าที่คิด จะกำจัดเขาไม่ง่ายเลย ที่ข้ากลัวก็คือเขาจะเจอโปอั้งสอ
พวกเราต้องกำจัดเขาก่อนที่เขาจะเจอกับโป้อั้งเสาะ
โปอั้งสอ คนที่จะกำจัดเอียบไข่ได้มีแค่คนเดียว
ใคร
คนที่จะพูดถึงเมื่อกี้เนี่ย โปอั้งสอ
โป้อั้งเสาะ
อืม
เขาสองคนสนิทกันโป้อั้งเสาะไม่ฆ่าเขาแน่
<laughs> ยิ่งสนิท ยิ่งเกลียดลึก ยิ่งสนิท ยิ่งไม่อาจป้องกัน ควางเตา
อ๋อ พี่ใหญ่
เจ้าได้เรียนอักษรสิบพิฆาตมาบ้างแล้ว ตอนนี้อยากเรียนอย่างอื่นอีกไหมล่ะ
ฮะอะไรเหรอ
มีดบินลีน้อย <laughs>
อะไรนะ ท่านบอกว่าปีศาจนั่นเป็นสมุนของเซี่ยงอิงเทียนเหรอ
รู้แต่แรกแล้วว่ามันต้องไม่ใช่คนดีเป็นตามที่คิดเอาไว้
แต่ว่า พวกเราไม่มีความแค้นกับเขา เพราะอะไรเขาต้องลงมือกับเราด้วยล่ะ
คนเราหากเข้ามาในยุทธภพความแค้นก็จะมาเอง ข้าสงสัยว่าเพราะข้าอยู่ใกล้โป้อังสอเกินไปขวางหูขวางตาเพราะฉะนั้นเขาเลยจัดการข้า ยิ่งเขาทำแบบนี้ก็ยิ่งเหมือนกินปูนร้อนท้อง
ท่านหมายถึง การตายของจอมยุทธหยางเหรอ
ต้องเกี่ยวกับเขาแน่นอน
งั้นเรารีบไปบอกคุณชายโป้เถอะ
ไม่ได้เรื่องนี้ห้ามให้โป้อังสอรู้เด็ดขาด
เอี๊ยบไคมีเรื่องอะไรปิดบังข้า
โป้อังสอเชื่อใจเซี่ยอิงเทียนมากเรื่องที่ข้าจะฆ่าเซี่ยอิงเทียนหากเขารู้แล้ว ข้าจะมีโอกาสลงมือเหรอ
เขาต้องการฆ่าท่านอาเซียงเหรอ
เซี่ยอิงเทียนฝีมือล้ำเลิศก็จริง แต่ถ้าหากข้าฝึกเพลงดาบอักษรสิบพิฆาตข้าต้องรับมือเขาได้แน่
อะไรนะ เขาจะฝึกเพลงดาบอักษรสิบพิฆาตเหรอ
แต่คัมภีร์อักษรสิบพิฆาตไม่ได้อยู่ที่
เจ้าห้ามบอกใครล่ะ ข้าจะฝึกมันเอง เอาละไหนบอกมาสิ เฮ้ยวันนี้เจ้าคิดถึงข้าหรือเปล่า?